สวัสดีค่ะ แรนดอมวันนี้ก็คือ ความสุขความสมหวังอะไรที่คุณอยากได้รับในตอนนี้เลยคะ ก่อนอื่นเราจะมาดูพลังงานตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ ขออนุญาต รู้จักพลังงานของคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะ นะคะ พลังงานของคุณใบแรก ว้าว เป็นพลังงานของคนที่ตอนนี้กำลังอยู่ในความสุขสบายสดชื่น อาจจะอยู่ในช่วงของการพักร้อนก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่กำลังสบายๆชิลๆ ทำงานก็ชิลๆ ไม่มีการเร่งรัด ไม่มีการอะไร รู้สึกสดชื่น รู้สึกโปร่ง โล่งนะคะอืมโอ้โห พลังงานแข็งแกร่งค่ะ คุณเป็นคนที่จิตใจอด อดทน แกร่ง อึด แก้ไขทุกปัญหาทุกสถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยมยอดเยี่ยมมากๆ เป็นคนที่จิตใจแข็งแกร่ง พร้อมลุยพร้อมสู้เลยค่ะ โอ้โห อำนาจ เป็นหัวหน้างานได้ เป็นครูรู้ครูบาอาจารย์ได้นะคะ อืม เยี่ยมเลย พลังงานดีมากๆ เป็นคนที่มีใจเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้คน เป็นคนที่มีจิตใจเมตตามากๆ ชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ใจบุญ เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และนี่ก็คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วเราจะมาดูกันต่อนะคะว่า ความสุขความสมหวังอะไรคะ ที่คุณอยากจะ อยากจะเจอตอนนี้เลย อยากจะได้ตอนนี้เลย อยากจะให้มันเกิดขึ้นมาตอนนี้เลยนะคะ มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้เลยนะคะ ความสุขความสมหวังเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรอ่าใบแรก สิบดาบ ว้าว สิบดาบ อืม โดนมาเยอะ เจ็บมาเยอะ ถูกหลอกมาเยอะ ถูกแทงข้างหลังมาเยอะ ถูกหลอกลวง ถูกโกหก ถูกให้ร้ายมาเยอะ ก็เลย อยากให้เรื่องต่างๆเนี่ย มันไม่เกิดในชีวิตของคุณค่ะ คุณรู้สึกเบื่อค่ะ เบื่อกับการที่จะต้องตีสองหน้ากับใครบางคน เบื่อกับการที่จะต้องรับมือกับความไม่จริง รับมือกับคนที่ไม่ ไม่จริงใจกับคุณ คุณเบื่อมาก คุณเบื่อมากเลย เพราะฉะนั้นความ ความสุขความสมหวังอันแรกคืออยากให้เรื่องพวกนี้มันหมดไปค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สามดาบ โอ้โห ความต้องการ ความปรารถนา ความสุขความสมหวังของคุณก็คือ ไม่อยากพบกับความสูญเสีย ไม่อยากพบความเสียใจอีกแล้ว อืม แล้วยังไงต่อคะ สี่ดาบ คุณอยากจะอยู่นิ่งๆค่ะ ความสุขของคุณในตอนนี้คือคุณอยากจะอยู่แบบนิ่งๆ แบบสงบสงบ ฉันไม่อยากจะพบเจอเรื่องราวพวกนี้อีกแล้ว คุณ คุณโดนมาเยอะอะค่ะ เจ็บมาเยอะ หนักมาก สาหัสเลย คุณก็เลยอยากจะขอฉันอยู่นิ่งๆได้ไหม เพราะว่าพลังงานคุณดีมากๆนะคะ พลังงานคุณนิ่งแล้วนะคะตอนนี้ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะไปสู้รบกับใครอีกแล้ว เบื่อมากๆ แล้วยังไงคะ ความสุขพวกนี้ที่คุณไม่ต้องการเนี่ย คุณจะสมหวังไหมคะ ความสุขความสมหวังของคุณเนี่ย จากเรื่องที่ไม่ได้ต้องการจะเจอเนี่ย คุณจะสุขสมหวังไหมคะ สองเหรียญ มันแน่นอนค่ะ คุณจะสามารถปรับได้ ปรับจูนกับสิ่งต่างๆพวกนี้ได้ อย่างแน่นอน คุณเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งค่ะ อย่างไรก็ตาม ต่อให้มันมีเรื่องเข้ามาอีก คุณก็ยังแก้ปัญหานี้ได้ เพราะพลังงานคุณนิ่งมากแล้ว พลังงานคุณพร้อมค่ะ สมองคุณโปร่งโล่งมาก อืม คุณไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ต่อให้สิ่งเลวร้ายทั้งหมดนี้ที่คุณได้ผ่านมา จะเข้ามาถาโถมกับคุณอีก คุณก็จะไม่ได้ คุณก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว เพราะตอนนี้คุณนิ่งพอแล้ว คุณสามารถจะแก้ไขปัญหานั้นๆได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย เพราะคุณมีสติปัญญาดีมากๆ ค่ะ Judgment ขึ้นมายืนยันว่าแน่นอนค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ คุณจะไม่ได้พบกับสิ่งพวกนั้นอีกแล้ว เพราะตอนนี้คุณเป็นคนใหม่แล้ว คุณสามารถปรับจูน ปรับสมดุลในชีวิตของคุณได้อย่างดีเยี่ยมยอดเยี่ยมมากๆ และนี่ก็คือความสุขความสมหวังที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ คุณเก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะ